บ กราบ กราบ ลำดับต่อไปเป็นพิธีทอดผ้าป่าออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง ณ ธุดงคสถานชุมพร เพื่อติดตั้งฝ้าเพดาน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านประธานทอดผ้าป่าในวันนี้คือ กัลยาณมิตรประเสริฐ กัลยาณมิตรหนูจันทร์ กัลยาณมิตรรุ่งฤดี ดอนอามาต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ระบบพร้อมไหม พร้อมนะอ่า
ขอเรียนเชิญ ท่านประธานได้เป็นผู้นำกล่าว ทอดผ้าป่าออนไลน์ เพื่อติดตั้งฝ้าเพดาน สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรประเสริฐ ดอนอามาต หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมการัง กาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ่ะพนมมือด้วย
อะระหะโต
โณชยามะ